ว่า มัน ไม่ไป ไปไม่ลาสักคำใช่ค่ะเพราะว่าไม่รู้เลย <laughs> ว่ามันแบตหมด สารภาพเขินๆเลย ว่าอ้าว คุยอยู่อ้าว แบตหมดจ้ะ <laughs> เขาดับตัวเองไปเลยโทรศัพท์ของเราอ่ะเขาดับตัวเองไปเลย แล้วก็แวบเข้ามาบอกทุกคนว่าทุกคนคะ แบตหมดค่ะ ไปไม่ลาเลยค่ะ ฉันจะลาเขาก็ไม่ให้ลาค่ะ ใครเตะเน็ตพี่ใครมาเตะเน็ตเรา ปัดโธ่เอ้ย <laughs> พี่อ้วนกลับมาแล้วกลับมาแล้วใครแกล้งฉันใครแกล้งฉันฉันเห็นล่าสุดบอกว่าพี่เขารู้ตัวไหมว่าค้างมันค้างด้วยใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ตัวค่ะ <laughs> พูดเลยว่าไม่รู้ตัวค่ะ คุยคนเดียวไปในวิวนานมากเหมือนกัน <laughs> ฉันไม่รู้ <laughs> มันพีคตรงนี้แหละที่คุยคนเดียวคุณเอเจ พี่ไปโหลดคลิปมายังไม่ได้โหลดคลิปมาเลย <laughs> ว่าแล้วเชียวใช่ไหม แล้วคุยคนเดียวนานมากอ่ะ เหมือนแบบ เหมือนสายหลุดแล้วเพื่อนถือสายรออยู่แล้วก็งงว่าแบบเกิดอะไรขึ้น <laughs> ก็เลย เนี่ยอยู่ๆก็หลุดไปเลยแล้วก็เลยแบบอ้าว ยังไงดีโบเบญจวรรณ ขยันเวอร์ฉันนะเข้ามาบอกทุกคนแล้วฉันก็จะไปแล้วเองก็เพิ่งเข้ามาเหรอเองนอนดึกเหมือนกันนะเนี่ยปกติเองนอนแล้วนะเนี่ย เอาเองยังไม่นอนเหรอ เอ้า เองจะนอนเองพรุ่งนี้เองมีงานนะ นอนดึกนะจ๊ะเพิ่งกลับไปไหนมาเพิ่งกลับไปไหนมา เล่าสิ กลับบ้านดึกอยู่ก็ลึกในซอยเปลี่ยวโดดเดี่ยวอยู่อย่างนี้ไม่มีผู้คนน่า ใครทัน <laughs> ใครทันนี่รู้เลยนะใครทัน แม่หอปอคืออะไร <laughs> กลับดึก หนูจำได้เพลงนี้โอ้โห โห คุยทุกคน ทำไมรู้อ่ะ เบญจวรรณบอกครุคริไม่บอกทำเป็นมีความลับมีความลับกับเพื่อนหนอ ไปกับแก๊งสาวๆมา หรอปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวเหงาๆอย่างเงี้ยหรอ ฮะฮะ พี่หายไปไหนมา นั่นแหละ อยู่ๆเขาก็ให้ฉันแบบ ชัตดาวน์ตัวเองไปเลย หายไปเลยแล้วก็ <laughs> คุยอยู่คนเดียวนานมากค่ะทุกคน แล้วก็เพิ่งมารู้ เหงาเหงาจริงชา เด้ง เมื่อกี้คุยคนเดียวนานมากเลยเอง แล้วไม่รู้ตัวว่าแบตหมดอยู่ๆก็ดับตัวเองไปเลย แล้วก็เห็นข้อความว่าพี่ค้างนานมาก เพิ่งรู้เหมือนกันจ้ะ ว่าค้างจ้ะขออภัยจ้ะ <laughs> เลยแวบเข้ามาบอกทุกคน ไปแล้วนะจ๊ะ ทุกคนคะ หลับฝันดีนะคะ <laughs> พี่เอกคุยคนเดียวค่ะพี่โบใช่ ฉันคุยคนเดียว นานมากจริงๆ คนในไลฟ์ใจสลายแล้วนะ คนในไลฟ์หรือว่าคนฝากข้อความมาล่าสุดใจสลายด้วยล่ะ นี่ เองไม่ต้องมาพูดเลย เองกลับดึก อยู่ก็ลึกในซอยเปี่ยว โดดเดี่ยว แล้วทิ้งเพื่อนไป <laughs> เพื่อนพิมพ์น่ะ เพื่อนจะพูดไม่ทัน เราก็ต้องใส่เพื่อนก่อน เพราะว่าถ้าเพื่อนพูดได้เพื่อนจะพูดทันเราแล้วเราจะเถียงไม่เคยทันเพื่อนเลยค่ะ ไม่เคยมีใครเถียงโบเบญจวรรณได้เลยค่ะ ขอบคุณคุณนกนะคะ ขอบคุณมากครับ แหมแหมอย่าให้พูด ใช่สิ เองไม่ต้องพูด ถ้าเองพูดข้าไม่ชนะ <laughs> เองต้องอย่าเพิ่งพูด <laughs> หนูชอบพี่เอแต่แม่หนูชอบพี่ใหม่นะคะ ฮึพี่ไหมอ๋อพี่ไหม พี่ไหมเรื่องที่เล่นกับพี่แต้ว ขอบคุณค่ะ หุยหุยอ่ะ ทุกคนแบบเข้ามาเมื่อกี้อยู่ๆก็หายไปเลย ก็เลยจะเข้ามาหาเธอดื้อไง ไม่ดื้อก็ไม่โต้ตอบปะแหมเองก็โต้ตอบน้อยซะเหลือเกินนะโบเบญจวรรณพอกันเลยแหม หุยกิ้งเห็นด้วยด้วยอ่ะทำไมมีคนเข้าข้างเธอ มีคนเข้าข้างเธอเยอะมากเลย ก็อย่าดื้อดิ เองเอาที่ไหนมาดื้อทุกคนอยากให้เห็นระหว่างโบเบญจวรรณที่อยู่กับฉันเนี่ยนะใครจะดื้อฉันเรียบร้อยอย่างกับพยับพับไว้ใครมันจะดื้อทุกคนรู้ทุกคนเห็นโอ้โหทำไมทุกคนเข้าข้างโบเบญจวรรณล่ะ <laughs> เหมือนพยาบาซานแม่นละซานแม่นแล้วแม่นแล้ว <laughs> ผ้ายัดไว้โอ้โหทุกคน รุนแรงอ่ะ มันแรงนะ <laughs> โอเค โอเค โบเบญจวรรณพักผ่อนนะ ค่ะ ไปแล้วนะ ทุกคนสวัสดีฝันดีนะคะ กลับเข้ามา บอกทุกคนว่า อยู่ๆแบตหมดค่ะสารภาพค่ะ ไปนะ มีคนช่วยเองเยอะแยะ เองไม่ต้องห่วง เข้าข้างข้าบ้างเถอะไลฟ์ข้านะเข้าข้างข้าบ้างเถอะแหมพูดไม่ถูกแล้ว พูดไม่เถือกแล้วเนี่ย <laughs> bye bye ค่ะทุกคนฝันดีพรุ่งนี้ เจอกันนะคะ bye bye ขอบคุณครับ